ไปค่ะคุณพ่อเดินเข้ามาแล้วคุณพ่อบอกให้หนูรออยู่ตรงข้างนอกแล้วทีนี้หนูเห็นพ่อเดินเข้าไปหนูก็เลยวิ่งตามไปแล้วไปดึงมือเขาพอถึงจังหวะตรงนั้นหนูยังคว้ามือพ่อไม่ทันแล้วก็มีเสียงกระสุนปืนยิงกราดออกมาแล้วหนูก็วิ่งออกมาแล้วหนูไม่ทราบว่าคุณพ่อถูกยิงแล้วหนูก็เลยโดดหลบแล้วคุณพ่อก็ล้มลงมาตรงข้างหน้าหนูใช่ค่ะแล้วก็มีคนร้องว่าช่วยด้วยมีคนถูกยิงหนูก็จะลุกขึ้นไปดูคุณพ่อแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งเขากระโดดผลักหนูลงไปเขาบอกให้หมอบลงเพราะว่าตำรวจมันยังยิงอยู่และหลังจากนั้นที่ว่าเสียงปืนหยุดแล้วก็มีคนมาหิ้วร่างคุณพ่อขึ้นไป
ตอนนั้นรู้หรือยังว่าพ่อเสีย
ทำใจตั้งแต่ตรงนั้นเลยค่ะ
เพราะว่าอะไรทำไมถึงได้ทำใจได้
เพราะหนูรู้แล้วว่าหนูต้องสูญเสียคุณพ่อเพราะเลือดออกมาก
ปกติได้ยินว่าพ่อมาชุมนุมตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะมากับหนูกันสองคนบางครั้งก็เอามามอไซค์มาบ้างบางทีก็ขับรถตู้มาตั้งแต่ใช่ค่ะก็คือ